เออ
ลูกเกล็ดลูกเกล็ด
เหรอ ดู
ลูกเกล็ดให้มันลื่นมันไหล
อืม
มีปัญหาใดๆก็ให้มันไหลลื่นไหลลื่นให้มัน
ขอพรปู่ไปแล้วไอ้มาวันนี้น่ะ
อืม
ตอนที่แม่มาแม่คุณก็ให้เลขแม่ได้ห้าศูนย์
อืม
ถูกเฉย
ถูกเสย
ถูกเฉยห้าศูนย์ไปยืนอยู่ตรงต้นมะพร้าวไม้อะป้า
อืม
อืมอืม
เลขห้าศูนย์ก็ลอยขึ้นมาได้
บ้าน ใหม่
เจอแม่ก็เลย ออกมาซื้อเลยลอตเตอรี่ได้ลอตเตอรี่กับใต้ดินแบบนี้
อืมอืม
อืม อืม
ใครอยู่คนบ่หลายปานใด
เต้ยมันบอกให้มาวันนี้ถ้าจะมามันถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์แต่คนเยอะ
อืม อ
อืม
ื
ก็เลยเออมาวันนี้ดีกว่า
ม อืม
เกาะลอยอ่ะ
อืม
หมดน้ำนั่นเนี่ย
ไหนไหนคือเกาะลอย
เนี่ยแหละเกาะเนี่ย
นี่เกาะลอยเหรอเนี่ย
ใช่
เป็นเกาะแล้วข้างล่าง
ไม่ว่าเนี่ยแหละเป็นเกาะอยู่ข้างบนข้างเป็นเกาะ
ข้างล่างนี่เป็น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 หนองน้ำ
น้ำ ใช่ ต้นคำชะโนดเนี่ย
อืม
อยู่ในเกาะได้ดิ
นี่มาถึงนี่จะเย็นเลย
อืมอันนี้เย็นตั้งแต่เขามาพุทธ
อืม
กระลอกกระไล่หลาย
เดี๋ยวมาเดือ
อืมมาเดือ
อืม อืม
จับให้คนไม่ต้องรู้
อืม อื
โอ้ยทำไมไม่เอาขวดน้ำมาวะลืม
ม
เอาขวดน้ำมาใส่น้ำในสระเพื่อนเห็นป่ะ
อืม
แม่เคยเอามาทีห้าหกขวด มาตักน้ำในสระเพื่อนไปไว้ที่หิ้งพระ ไปแช่องค์ ไปแช่ใส่ให้องค์เพื่อน ลืมลืมคิดไม่ออก แม่ก็เลยเอามาแช่ใจหน่อย
มีแสดงว่ามีกระโหลงกระรอกมีอะไรด้วย
เยอะมาก ลงมา ตัวเยอะมาก
อืม
เกาะไม่ได้ลงเกาะแล้วนี่
เดี๋ยว ใช้ได้อันนี้
น้ำไม่ท่วม ออกน้ำแต่เดี๋ยวนี้ท่วมแล้ว
ครับนี่สามารถลอยได้เหรอ
ลอย
ต้นไม้ต้นอะไร
ใช่ลอยขึ้นมาเลย
เหรอ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
ก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละ
ต้องข้องใจ ไม่ต้องน้ำน้ำหลากน้ำหลากมันก็ท่านก็จะลอยขึ้น
นี่ก็ สว่านนี่ลอยไหมนี่
ก็ลอยขึ้นไปแหละ
ต้นสนดล่มมาทับ ทับทาง
อืมอืม
ต้นสนดนี่บ่แม่นต้นหมากๆนี่
อืม โอ้เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้เอาไม้มาค้ำไว้ชูไว้
อืม ที่จริงบ่มีปลายแล้วเด้ฮะ
เออไปสามารถ โอ้โห
ที่เราจะเป็นสะพานให้
เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ด
นกกินหนู
เพิ่นก็เฮ็ดหอค้ำหยังไว้ อืม
ซื้อเอาที่นี่เลยเนาะ
ตอนทำเลยคำปากเลยเลย
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โป เก มิ ตาติยัมปิกายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โป เก มิสาธุ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียน บายสี มาภูบุรีพวงมาลัย ปัจจัยขอน้อมถวายขอท่านจงรับรับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ให้หายเคราะห์ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานการเงิน ธุรกิจ อาชีพโชคลาภวาสนาขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาเข้าวางเขาถวายนะครับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยบายศรีนะเอาเข้าวางเขาถวายท่านที่ไปร่วมทำบุญปัจจัยเปิดบายศรีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเออ
ไปวางเลยบัดนี้
อืม
เงินก็เอาไปใส่ในตู้
อืม
อืมตู้บริจาค
อืม
อืม
เออ ถ้าได้นั่งแล้วเป็นอย่างนี้เลย อ้า อืม ไปมัน เดินรอบๆเนี่ย
อาจากอาสาธุสาธุพ่อปู่นาตัวใหญ่และปฐมาลูกหลานขอนำไปที่จะเป็นเศรษฐี
เดี๋ยวหมอบ่เดินบ่
ชีวิตสาธุมาก
ว่าเดี๋ยวสิรออยู่นี่เด้อไปไป
ในเรื่องในที่มีการ สาธุสาธุ
รอบๆแล้วก็โค้งมานี่เด้อ
แม่ไปเดินแม่เดินมาอีกหนูเดินเดินเดินหนูไปขอเลข
สาธุ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โลกไป
อ้อมอ้อมอ้อมมาเลยมาเรียกเอาป้าอยู่ตรงนี้เด้อ
ลำวัน อยู่รอบรอบเลย ลำตลอด เลย แต่นี่คงคงไม่มีที่ให้ลำ ไม่มีที่ให้ลำให้ให้ลำแล้วนะ อืม อืม โอ้ตรงนั้นเป็น กินเกาะเนาะ นี่นี่เขาเขาเขาเดินผ่านสะพานเกาะเลยเนาะ
ชิดขวา ชิดขวา <laughs>
เนี่ยใช่ไหม
โอ้ยังมาบ่ฟ้องมึงนะ
เงินเงินบริจาคไปเข้าธนาคารอืม เดี๋ยวมี ถึงเวลาก็เปิดมีกรรมการ แล้วก็เอาไปเข้าธนาคาร ทุกวัน อืม
วันนะกว่าจะหมด
ทุกวันทุกวัน <laughs> นี่มีอารักขาด้วย
จนได้เอาใส่รออยู่
<laughs> ใส่รออยู่ ก็สิมีทุกเงินเนาะ เงินเหรียญเงินอะไรเงินอะไร ไปด้านหลังเจ้าหน้าที่เราขาออก <laughs> นี่
เดี๋ยวรถรถอยู่
ได้รถอยู่
มี